ขอถือโอกาสนี้พาทุกคนไปดูธุรกิจสุดภาคภูมิใจที่ทำให้เมย์มีวันนี้กันค่ะ แต่ก่อนจะออกจากบ้านนะคะ ขอชงกาแฟติดตัวไปจิบระหว่างทางด้วยนิดนึงค่ะ ช่วงนี้คือติดกาแฟมากๆ ระหว่างทางก็เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนแต่งหน้าไปนั่งรถไปนะคะ ใช้ทุกวินาทีให้เป็นประโยชน์ค่ะ และปลายทางของเราวันนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ที่ไหนไกลค่ะ บางแสนชลบุรีนั่นเองนะคะ เมย์แอบมีธุรกิจเล็กๆอยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ว่าธุรกิจนั้นคืออะไร ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ ตอนนี้เมย์ก็มาถึงแล้วนะคะ ร้านทำเล็บแล้วก็หอพักที่เมย์เปิดไว้ค่ะทุกคน ธุรกิจนี้น่าภูมิใจยังไงหรอคะ ถึงมันจะเป็นธุรกิจเล็กๆนะคะ แต่ธุรกิจนี้เนี่ยเมย์ลงทุนสร้างให้กับครอบครัวเนี่ยตั้งแต่เมย์ยังมีเงินไม่เยอะเลยค่ะทุกคน ยังจำความรู้สึกตอนนั้นได้ดีเลยค่ะทุกคน ความตั้งใจเดียวนะคะ ก็คือต้องการให้ครอบครัวของเราเนี่ยมีรายได้แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม เป็นเพราะธุรกิจนี้จริงๆค่ะ ที่ทำให้พี่ชายของเมย์ลืมตาอ้าปากได้ แล้วก็เป็นเพราะธุรกิจนี้เหมือนกันค่ะ ที่ส่งเสียน้องชายเมย์จนตอนนี้ก็ใกล้จะเรียนจบแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็เป็นรายได้ที่ส่งให้พ่อแม่เนี่ยมีกินมีใช้มีเงินเที่ยวจุกจิกจุกจิกไปในแต่ละวันค่ะ ธุรกิจที่พูดไปก็คงรู้แล้วใช่ไหมคะ นั่นก็คือร้านทำเล็บค่ะ แล้วก็มีหอพักอยู่ด้านบนนะคะ เดี๋ยวไว้วันหลังเมย์จะพาขึ้นไปทัวร์ค่ะ ร้านทำเล็บของเรานะคะ มีสีเยอะที่สุดในบางแสนก็ว่าได้ค่ะทุกคน วันนี้เมย์กะจะมาทำเล็บนะคะ แต่เสียใจมากๆ ลูกค้าเต็มค่ะ เมย์ก็เลยต้องกลับบ้านมือเปล่าไม่ได้ทำอะไรอีกเหมือนเดิม เดี๋ยวไว้วันหลังเมย์จะแวะเข้ามาทำใหม่ค่ะ เอาเป็นว่าใครอยู่แถวนี้ก็มาใช้บริการได้นะคะ มีทั้งทำเล็บทำสปาต่อขนตาต่างๆ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย เสร็จจากร้านทำเล็บก็เย็นแล้วค่ะ ก็เลยแวะมาหาอะไรกินกันต่อนิดนึงนะคะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะ ตั้งแต่เมย์กินกาแฟ แคล เอส ตัวนี้คือมันคุมหิวแล้วก็อยู่ท้องดีมากๆค่ะ อย่างเช่นมากินข้าววันนี้คือข้าวไม่หมดจานอีกแล้วนะคะ กินได้นิดนึงก็รู้สึกอิ่มแล้วค่ะ ก็ขอถือโอกาสนี้ในการบอกเทคนิคดูแลหุ่นของเมย์ไปด้วย